แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตแบบฟอร์มโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นฉบับที่สมบูรณ์แล้ว อัปเดตล่าสุดนะคะ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่ทราบกันแล้วนะคะว่ากระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า หรือลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ตั้งแต่ ห้า กันยายนถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ไปดูหน้าตาของแบบฟอร์มโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับที่สมบูรณ์แล้วนะคะ ไปที่หน้าแรก มาดูกันว่าเราจะต้องกรอกรายละเอียดอะไรบ้าง และจะต้องเตรียมเอกสารเบื้องต้นอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ไปลงทะเบียนหลายเที่ยวหรือหลายรอบนะคะ มาดูเอกสารหน้าแรกนะคะ อันแรกก็จะเป็นหน่วยงานที่รับลงทะเบียนนะคะ เบื้องต้นก็อ่านรายละเอียดก็คือทำเครื่องหมายในช่องที่เราต้องการที่จะลงทะเบียนหรือไปที่ธนาคารหรือหน่วยงานที่รับลงทะเบียนนะคะ อ่านคำชี้แจงก่อนนะคะ ไปดูส่วนที่หนึ่งนะคะ ข้อมูลส่วนตัวของผู้ลงทะเบียนนะคะ หลักๆก็จะเป็นทั่วไปสถานะปัจจุบันเลขประจำตัวบัตรประชาชน สิบสาม หลัก คำนำหน้าชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้ที่อยู่ปัจจุบันวุฒิการศึกษา สถานภาพการมีครอบครัว เฉพาะที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ การผูกบัตรประจำตัวประชาชนกับพร้อมเพย์ไปต่อที่ส่วนที่สองการประกอบอาชีพนะคะ อาชีพหลักของผู้ลงทะเบียน ในส่วนที่สองในส่วนของการประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพนะคะ รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะไปดูในข้อย่อยนะคะ อาชีพหลักของผู้ลงทะเบียน ก็จะมีข้าราชการ ผู้รับบำนาญ ผู้รับบำเหน็จเกษตรกร ก็จะมีปลีกย่อยออกไปอีกว่าปลูกพืชชนิดไหน เลี้ยงสัตว์ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ทำการประมง รายละเอียดปลีกย่อยต้องอ่านดีๆนะคะ อาชีพหลักของคู่สมรสในกรณีถ้ามีนะคะ ไปต่อส่วนที่สามรายได้และหนี้สินนะคะ ต้องอ่านรายละเอียดดีๆนะคะ รายได้นี่หมายถึงรายได้ที่ได้รับจากการประกอบอาชีพ รายได้ที่ได้รับจากสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล เช่นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเป็นต้นนะคะ และรายได้อื่นๆ เช่นค่าเลี้ยงดูบิดามารดา หรือบุตรหลาน ดอกเบี้ย เงินปันผล ค่าเช่าประโยชน์อื่นใด เงินรางวัลจากสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นต้นนะคะ ในส่วนของรายละเอียด ในส่วนของรายได้ ก็จะมีปลีกย่อยเยอะนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าจะไปสมัครหรือ walk in ก็ไปสมัคร แนะนำถ้าผู้สูงอายุให้พาบุตรหลานไปช่วยกรอกรายละเอียดให้นะคะ ไปดูที่ข้อ สิบเอ็ด รายได้รวมของผู้ลงทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่รวมรายได้ครอบครัวนะคะ รายละเอียดปลีกย่อยนะคะ รายได้ต่อปีเฉลี่ยต่อปีอะไรประมาณนี้นะคะ สิบสอง รายได้รวมของสมาชิกในครอบครัว ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยให้เลือก รายรับที่เราได้รับนะคะ หนี้สินมีไหมอ่าถ้ามีหรือไม่มีก็ให้กรอกนะคะ ไปต่อในส่วนที่สี่ความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลืออ่าต้องการหรือไม่ต้องการนะคะ ก็ติ๊กที่ช่องที่เราต้องการนะคะ ส่วนที่สี่นะคะ ความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือในส่วนของส่วนที่สี่นี่รายละเอียดก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อย่างตัวอย่างถ้ามีความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือเพิ่มเติมในด้านใดบ้างนะคะ รายละเอียดก็จะเยอะนะคะอ่าแล้วก็ติ๊กอันไหนที่เราต้องการแล้วก็ติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ไปต่อในส่วนที่ห้า ข้อมูลสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียน กรณีมีครอบครัวและยังมีชีวิตอยู่นะคะอ่ารายละเอียดก็จะมีหน้านี้ก็จะมีสิบข้อนะคะ อย่างข้อที่หนึ่งคู่สมรสสามีหรือภรรยานะคะ สองบุตรคนที่หนึ่งบุตรที่สองที่สามอ่านะคะ ไปต่อส่วนที่หกคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียน โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในส่วนนี้ก็จะอ่านรายละเอียดและลงลายมือชื่อของผู้ลงทะเบียนนะคะ และในส่วนที่แปดการยินยอมให้เปิดเผยและตรวจสอบข้อมูลนะคะ อ่านรายละเอียดนะคะให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล เพื่อตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวนะคะ ลงลายมือชื่อผู้ลงทะเบียน ถ้ามีบุตรมีกี่คนก็ให้เซ็นนะคะ มาต่อที่ส่วนที่เก้าและสิบ ส่วนนี้จะเก็บไว้ที่หน่วยรับลงทะเบียนนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ ก็จะเป็นส่วนในส่วนของส่วนที่เก้าหลักฐานยืนยันการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ส่วนนี้ให้อยู่กับแบบฟอร์มต้นฉบับนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของผู้ลงทะเบียนนะคะ เลขที่บัตรชื่อสกุลคำนำหน้าชื่อ แล้วก็เลือกว่าเราลงทะเบียนที่ไหนนะคะ ในส่วนนี้เจ้าหน้าที่จะเป็นคนลงชื่อนะคะ ส่วนที่สิบ เอกสารประกอบโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ลงลายมือชื่อรับรองสำเนาถูกต้องของเอกสารประกอบทุกฉบับนะคะ แล้วก็จะมีหนึ่งถึงห้าว่าเรามีเอกสารมาประกอบการมีอะไรบ้าง มีตามที่แจ้งไว้ในรายการก็ติ๊ก ไม่มีก็ไม่ต้องนะคะ ส่วนที่สิบเอ็ดนะคะ หลักฐานยืนยันการลงทะเบียนส่วนนี้ให้ผู้ลงทะเบียนเก็บไว้เป็นหลักฐานยืนยันการลงทะเบียน ก็จะคล้ายๆกับในส่วนที่เก้าลงรายละเอียดของเรานะคะ เจ้าหน้าที่ลงชื่อเจ้าหน้าที่ที่รับลงทะเบียนนะคะ ผู้รับลงทะเบียนต้องเก็บเอกสารนี้ ผู้รับลงทะเบียนกรุณาเก็บเอกสารนี้ไว้เป็นหลักฐานเพื่อยืนยันความสมบูรณ์ของการลงทะเบียนนะคะ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะคะสำหรับแบบฟอร์มโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะบางท่านอาจจะแบบ รายละเอียดเยอะไม่อยากอ่านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและการเตรียมพร้อมสำหรับเอกสารสถานที่ที่เราจะลงทะเบียนนะคะ สามารถอ่านรายละเอียดเบื้องต้นไว้ก่อนวันเปิดลงทะเบียนจริงๆนะคะ ดาวน์โหลดมาอ่านให้ลูกหลานหรือเปิดอ่านในคอมพิวเตอร์หรือในโทรศัพท์มือถือได้นะคะ ในส่วนลิงก์ของ แบบฟอร์มเดี๋ยวแอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ อัปเดตล่าสุด สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เอกสารตัวนี้เป็นฉบับที่สมบูรณ์แล้วนะคะ